เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละครที่มีความสำคัญกับ Magia Record ในเวอร์ชั่นเกมเนี่ยจะมีใครบ้างนะ เอาละค่ะทุกคนยังไม่ต้องไปที่ตัวละครตัวไหนนะคะ มาที่ดอกไม้กันก่อน ดอกที่เห็นอยู่นี้นะคะ เราไป search หาข้อมูลมาแล้วเขาเรียกว่าดอกเยอบีราค่ะทุกคน โดยดอกเยอบีรานะคะ เป็นดอกไม้ที่แสดงถึงความหลากหลายนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละสีนะคะจะมีความหมายที่แตกต่างกันไป แต่ว่าสีชมพูเนี่ยมีความหมายถึงความอ่อนหวาน แล้วก็ความเป็นผู้หญิงค่ะทุกคน เพลงเปิดของเรื่องนะคะ ที่ชื่อว่าคาคาวารินะคะ ก็จะเห็นอิโรฮะเนี่ยยืนอยู่นะคะท่ามกลางเก้าอี้ที่ล้อมรอบนะคะ นี่เป็นตัวเอกอีกคนนึงนะคะ ที่เงยหน้าขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ แล้วก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องนี้นะคะ ตัวเอกของเรื่องเนี่ยเป็นใครกันบ้างเห็นหน้าอยู่2คนก็ไม่ต้องเดายากเลยนะคะ ว่าเป็นใคร ก็คือมาโดกะกับอิโรฮะนั่นเองค่ะทุกคนเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกัน2คนนั่นแหละ แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่อง Magia Record นะคะ โดยในเกมเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องเก้าอี้เป็นสำคัญเลยนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะที่อยู่เฟรมถัดจากกันไม่เยอะมากนะคะ ก็คือคุณนานามิยาจิโยนั่นเอง คุณนานามิยาจิโยนะคะ เป็นตัวละครที่อยู่มหาลัยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสาวน้อยเวทมนต์ด้วย แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนรูปร่างสูงเนาะ ก็เป็นตัวละครที่แบบได้ไปถ่ายแบบนิตยสารแฟชั่นอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะมีความสวย ชุดแปลงร่างของคุณนานามิยาจิโยนะคะ ก็จะมีความลักษณะคล้ายๆคลีโอพัตราดูมีความอียิปต์อียิปต์นิดนึงด้วยค่ะทุกคน ตรงนี้ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ดอกเยอบีราที่ตอนแรกเนี่ยเป็นสีชมพูนะคะ พอเจอกับยาจิโยะปุ๊บเยอบีราสีชมพูเนี่ยกลายเป็นสีแดงในทันทีเลย แล้วเยอบีราสีแดงเนี่ยมีความหมายว่ายังไงกันนะ มีความหมายว่าความรัก การตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวนะคะ แสดงถึงความโรแมนติกอีกด้วย และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เป็นดอกไม้ที่เหมาะกับการส่งให้แฟนหรือคู่รักของเรานะคะ ในวันครบรอบแต่งงาน หมายถึงความรักอันเป็นนิรันดร์นั่นเองค่ะทุกคน ฉากต่อมานะคะก็จะเป็นน้องยุยซูโนะนะคะ ที่ยืนอยู่ในชุดสาวน้อยเวทมนต์พร้อมกับอาวุธในมือของเธอก็คือพัดนั่นเองค่ะธาตุหลักของเธอก็คือธาตุไฟนะคะ เวลาที่ต่อสู้เนี่ยพัดมันจะติดไฟแล้วแบบสวยมาก skill ของน้องเขานะ ในขณะที่อีกคนนะคะก็คือน้องฟุตบะซานะนั่นเอง ฟุตบะซานะนะคะ เป็นสาวน้อยเวทมนต์ที่น่ารักแล้วก็เก็บตัวคนหนึ่งนะคะ น้องก็คือโล่ที่น้องถืออยู่นั่นแหละค่ะ สาวผมทองคนนี้นะคะ ก็คือมิซุกิเฟลิเซียนั่นเองค่ะทุกคน เป็นสาวหัวร้อนประจำกลุ่มที่ไม่ได้หัวร้อนจนทำเพื่อนเดือดร้อนนะคะ แต่ก็แค่เหมือนหัวร้อนง่ายกว่าคนอื่นนิดหน่อย แล้วก็มีความเป็นเด็กอยู่นิดนึงด้วยค่ะส่วนสามสาวทางนี้นะคะเรียงจากทางซ้ายไปนะคะ คือน้องคาเอเดะโมโมโกะซังแล้วก็เป็นเรนาจังนะคะสองคนที่ประกบซ้ายขวานะคะ ไม่ใช่กลุ่มมิคาสกิวิลล่าค่ะ แต่ว่าโมโมโกะเนี่ยเคยเป็นอดีตกลุ่มมิคาสกิวิลล่าที่ตอนนี้ขอแยกตัวออกไป แล้วก็ไปตั้งแก๊งใหม่เป็นแก๊ง3คนแทนนะคะ ตัวละครที่มีส่วนสำคัญกับ Magia Record ยังไม่จบเท่านี้นะคะ มี part 2นะ แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน bye bye จ้า ไว้เจอกันใหม่นะคะ